การผสมผง ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านจะเอาผงวิเศษเช่น ผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเห ผงมหาราชมาใส่บาตร และเอาผงที่เก็บไว้ทั้งหมดมาผสมกันจนครบ แล้วนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆ มาผสมผงให้เข้ากัน จึงเอาน้ำมันตังอิ้วมาผสมนวดเนื้อผงจนเป็นเนื้อเดียวกัน ผู้ที่ผสมผงพระของท่านโต มีขรัวตาพลอย ปู่คำ ปลัดโฮ และปลัดมิน ท่านเป้ง พระทั้งห้ารูปนี้เป็นพระคู่ใจของเจ้าประคุณสมเด็จโต ลักษณะเนื้อพระสมเด็จชุดเบญจภาคีมีดังนี้คือ หนึ่ง เนื้อสีเหลืองอ่อนดุจงาช้าง สอง เนื้อละเอียดอ่อนแตกเป็นลายงา หรือลายคล้ายชามสังคโลก สาม เนื้อมีลักษณะชื้น คล้ายเปียกน้ำอยู่เสมอ เนื่องจากผสมน้ำมันตังอิ้วมากขึ้น แต่แข็งแกร่ง มีวัตถุเล็กๆ สีดำและสีแดง ฝังอยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดขององค์พระทุกองค์ สี่ น้ำหนักเบากว่าพระพิมพ์อื่นๆ ห้า ชนิดทรงสามชั้นมีสามอย่างคือ สีเหลืองอ่อนเหมือนงาช้าง สีขาว สีขาวตุ่นๆ มีคุณวิเศษทางคงกระพันชาตรี ทางเมตตามหานิยม ทางดลบันดาลให้มีโชคลาภ ทั้งสามอย่างนี้มีขนาดเดียวกัน